สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่ประสบปัญหานะครับ ไมค์เสียงเบานะครับ ไมค์เสียงเบานะครับสำหรับเครื่องตระกูลรูปทรงแบบนี้นะครับ เอ็ม เอส สิบเอ็ด เอ็ม เอส สิบสอง Hemtech นะครับ สองเจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าสอง สองเก้าศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ หรือรุ่นที่หน้าตาประมาณนี้นะครับอ่ะลองทำกันดูนะครับ อันดับแรกปิดเครื่องครับ กดนี่นะครับ ปุ่มนี่ V ทับ M นะครับ นี่ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันนะครับ ค้างไว้นะครับ นี่เนี่ยนะครับ กดแน่นๆค้างไว้นะครับ แล้วเปิดเครื่องครับนะไม่ติดจะมีเสียงอย่างนี้นะครับ นี่จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ ไปที่เมนูที่ สิบสาม สิบสอง สิบสาม ใช่ไหมใช่ นี่นะครับ สิบสาม voice นะครับ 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 ปกติ ค่าปกตินะครับ ค่าปกติที่เขาตั้งมาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าในที่ผมตั้งนะครับ ที่ แปดสิบ หรือ แปดสิบห้า นะครับกำลังดีนะครับ แล้วแต่เครื่องนะ จากนั้นเรากดนี่ครับ ดอกจันไปทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ปิดเครื่องนะครับนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับคราวนี้ไมค์ของเราก็จะดังขึ้นแล้วนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ